วิธีการบ่มวิมุตติให้ถึงที่สุด เมฆิยะ ธรรมทั้งหลายห้าประการ เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ ห้าประการอย่างไรเล่า ห้าประการคือ เมฆิยะ ในกรณีนี้ ภิกขุเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่หนึ่ง เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุเป็นผู้มีศีล สำรวมแล้วด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมัญญาตและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อย สมทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สอง เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุเป็นผู้ได้ตามปรารถนา ได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบาก ซึ่งธรรมกถา อันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นที่สบายแก่การเปิดโล่งแห่งจิต ได้แก่ อัปปิชกถา เรื่องปรารถนาน้อย สันตุฏฐิกถา เรื่องสันโดษ ปวิเวกถา เรื่องความสงัด อสังสักขกถา เรื่องไม่คลุกคลี วิริยารัมภกถา เรื่องมีความเพียร ศีลกถา เรื่องศีล สมาธิกถา เรื่องสมาธิ ปัญญากถา เรื่องปัญญา วิมุตติกถา เรื่องวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนกถา เรื่องวิมุตติญาณทัศนะ เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สาม เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุเป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว เพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลัง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สี่ เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุเป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญา เป็นเครื่องถึงธรรมสัจจะแห่งการตั้งขึ้นและการตั้งอยู่ไม่ได้อันเป็นอริยะ เป็นเครื่องชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่ห้า เป็นไปเพื่อความสุขรอบแห่งเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ เมื่อภิกขุเป็นผู้มีมิตรดี สหายดี เพื่อนดี ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เธอพึงหวังได้ คือจักเป็นผู้มีศีล สำรวมแล้วด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมัญญาตและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณน้อย สมทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย จักเป็นผู้ได้ตามปรารถนา ได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบาก ซึ่งธรรมกถา อันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นที่สบายแก่การเปิดโล่งแห่งจิต ได้แก่ อปิชกถา สันตุฏฐิกถา ปวิเวกถา อสังสัคคกถา วิริยารัมภกถา ศีลกถา สมาธิกถา ปัญญากถา วิมุตติกถา วิมุตติญาณทัศนกถา จักเป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว เพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลัง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย จักเป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องถึงธรรมสัจจะ แห่งการตั้งขึ้นและการตั้งอยู่ไม่ได้ อันเป็นอริยะ เป็นเครื่องชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เมฆิยะ ภิกขุนั้นตั้งอยู่ในธรรมห้าประการเหล่านี้แล้ว พึงเจริญธรรมสี่ประการให้ยิ่งขึ้นไป คือ หนึ่ง เจริญอสุภะเพื่อละราคะ สอง เจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท สาม เจริญอานาปานสติเพื่อตัดเสียซึ่งวิตก สี่ เจริญอนิจจสัญญาเพื่อถอนอัสมิมานะ กล่าวคือ เมื่อเจริญอนิจจสัญญา อนัตตสัญญาย่อมมั่นคง ผู้มีอนัตตสัญญาย่อมถึงซึ่งการถอนอัสมิมานะ คือนิพพานในทิฏฐธรรมนั่นเทียว